สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หยุดงานไปหลายวันครับ หลังจากที่เราเริ่มรื้อวันนั้นนะ รถเกี่ยว ก็พอดีพ่อผมเสียนะครับ พ่อเสียกระทันหันก็เลย พักไปหลายวันเลยครับ เนี่ยดูนะ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วครับ เสร็จงานศพแล้ว กำลังเริ่มทยอยเก็บของออกนะ นี่ครับ ฝนก็ตกดีมากเลยครับ ชุ่มฉ่ำตลอดทั้งงานเลย วันนี้ก็ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว เริ่มเก็บของเก็บเต็นท์ไปหมดแล้วครับ ก็ยังเหลืออยู่นะ ยังเก็บไปไม่หมดครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์เอาให้หมดก่อน ถึงจะได้ลุยงานต่อ รถเกี่ยวก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เคลียร์ที่ให้เขาทำครัวนะครับ แกงยังเหลืออยู่เลยนะ ยังไม่หมดเลย นี่ครับ อีกหม้อหนึ่ง หลังจากที่เราลงคลิปล่าสุดนะ ก็ยังไม่ถึงไหนเลยครับ ก็ถอดเกลียวถอด ปลดไอ้โซ่นะครับ แล้วก็ถอดท่อ ลงมานะ หลังจากที่เลิกงานมานั้นก็ วันถัดมาพ่อก็เสียนะครับ ก็ต้องเคลียร์ของออกก่อน เคลียร์รถไถออก ให้เขาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ทำครัวจัดงานครับ วันนี้จะลองเคลียร์ดูครับ อาจจะยังไม่หมดดีนะ เพราะว่าคนมาช่วยเขาก็กลับกันหมดแล้วครับ แขก เพื่อนบ้านนะครับ คนในหมู่บ้านก็มาช่วยกัน ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มาช่วยงาน เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเคลียร์ดูนะครับ เราจะได้เริ่มทำรถกันต่อนะ จะสิ้นเดือนแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้ออะไรที่ศูนย์ก่อน เพราะว่ามันจะหมดโปรโมชั่นครับ ราคาอะไรที่ศูนย์นะ เขาจัดโปรลดราคาถึงสิ้นเดือนนี้ครับ สิ้นเดือนกันยา ผมว่าจะถอดมาเช็คดูตัวไหนที่มัน ต้องซื้อใหม่นะครับ อะไรตัวไหนนะ เช็คดูแล้วก็จะเข้าไปซื้อนะครับ ซื้อที่ศูนย์นะ เอาของที่มันจำเป็นนะครับ เราจะได้ ลดราคาด้วยนะครับช่วงนี้ วันนี้ก็ 27 นะมั้งนะอีกประมาณ 3 วันก็จะหมดโปรนะครับ เดี๋ยวคงต้องรีบหน่อย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะ มาแจ้งข่าวนะครับว่าทำไมหยุดไปหลายวันนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย มัวแต่ยุ่งงานศพพ่อนะครับ งานจบแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มลุยต่อแล้วครับ เคลียร์ของก่อน โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำรถแล้ว เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ